จากกรณีเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟัง ภายหลังนัดประชุมเพื่อแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือลงมติ กรณีรับคำร้องที่นายณัฐพรโตประยูรขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า ว่าการกระทำของนายอานนท์นำพา นายภานุพงษ์จาดนอกหรือไม้ และนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้ง จัดชุมนุมปราศัยเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งหรือไม่ซึ่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงส่วนใหญ่เห็นว่าข้อเรียกร้อง สิบ ข้อในการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์และการอภิปรายในวันนั้นเข้าข่ายใช้สิทธิเสรีภาพในการล้มล้างการปกครองในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง และสั่งให้ผู้ถูกร้องที่ หนึ่งถึงสาม และกลุ่มองค์กรเครือข่ายเลิกการกระทำดังกล่าวทันทีต่อมาทางด้านนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้งได้โพสต์ข้อความผ่าน Twitter ระหว่างการฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญระบุว่าไม่ให้มีการไต่สวนเพิ่มเติมจากพยานผู้ถูกร้องไม่ยอมเบิกตัวอานนท์และไม้มาฟังคำวินิจฉัยเมื่อกระบวนการยุติธรรมดูไม่ยอมรับฟังทั้งสองฝ่ายอย่างเท่าเทียมเช่นนั้นความอยุติธรรมคงเกิดเป็นแน่แท้ผู้รับมอบฉันทะทั้งสองและรุ้งจึงออกจากห้องไม่ฟังคำวินิจฉัยต่อและยังทวีตอีกด้วยว่าเขาบอกว่าหนูล้มล้างการปกครองทั้งที่หนูขอแค่การปฏิรูป หากย้อนไปเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต รุ้งปนัสยาได้ขึ้นเวทีปราศัยกล่าว สิบ ข้อเรียกร้อง และด้านหลังเวทีข้อความได้ขึ้นข้อความบนจอด้วยว่าเราไม่ต้องการปฏิรูป แต่เราต้องการปฏิวัติ แม้ผลคำวินิจฉัยจะออกมาชัดเจนแล้ว แต่บรรดาลิ่วล้อม็อบสามนิ้วก็ยังอ้างว่าต่อให้จะปฏิวัติก็ไม่ใช่การล้มล้างอยู่ดีนอกจากนี้ยังมีสมาชิกม็อบสามนิ้วไม่พอใจกรณีนี้อย่างมาก มีการโต้เถียงแทนว่าเป็นภาพตัดต่อสร้างเฟคนิวโดยฝีมือสลิ่ม บางก็ว่า ไอ โอ ทำงานแล้ว ในขณะที่กลุ่มแนวร่วมสามนิ้วก็มีการจัดกิจกรรมนำกระดาษสองแผ่นที่มีข้อความว่าปฏิรูปไม่เท่ากับล้มล้างและยกเลิก หนึ่งหนึ่งสอง ไปติดบริเวณสถานที่ต่างๆด้วยล่าสุดนางสาวณัฐฐามหัฒนาหรือโบ นักเคลื่อนไหวทางการเมือง โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กถึงกรณีดังกล่าวว่า ส่วนตัวไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ แต่งงกับข้อโต้แย้งที่ว่าการปฏิรูปไม่ใช่การล้มล้าง เพราะจริงๆแล้วศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้บอกว่าปฏิรูปคือการล้มล้าง แต่บอกว่าการกระทำที่เกิดขึ้นไม่ใช่การปฏิรูปและจะนำไปสู่การล้มล้างดังนั้นหากจะโต้แย้งต้องชี้ว่าสิ่งที่ทำอยู่เป็นไปเพื่อการปฏิรูปอย่างไร จะมีน้ำหนักกว่าการพูดซ้ำๆว่าปฏิรูปไม่ใช่การล้มล้าง เชื่อว่าถ้าจะโต้แย้งก็มีวิธีอธิบายได้อยู่ เช่น ทุกอย่างที่ทำไปแม้ศาลจะเห็นว่ารุนแรงเกินคำว่าปฏิรูป แต่จริงๆการปฏิรูปอาจเกิดได้โดยหลายวิธี และการเพิ่มความกดดัน บางครั้งก็นำมาสู่การปรับตัว และส่งผลถึงการปฏิรูปได้เช่นกันไม่ใช่จะทำให้เกิดการล้มล้างได้อย่างเดียว ดังนั้นศาลจึงไม่ควรคาดเดาไปในทางเดียว ในการวินิจฉัยไปในแนวทางที่ทำให้เกิดการปิดกั้นการใช้สิทธิและเสรีภาพในการแสดงออก ซึ่งขัดกับความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญเสียเอง ส่วนวิธีการที่ว่านั้นจะนำไปสู่การปฏิรูป ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนได้จริงหรือไม่ สังคมจะตัดสินได้เอง